ไปดูในสต็อกเราค่ะ ถ้าคลิปวันนี้เราไม่ได้สีเขียว สาม อัน เราไปเลือกเปิดจาก ห้า คลิปที่เรามีอยู่ว่า คลิปไหนสีเขียวเยอะมากค่ะครู ดีใจบ้าเขียวค่ะ วันเห็นแล้วป้านิดกำลังขึ้นนะคะ สู้ๆนะ สู้ๆ กำลังขึ้นค่ะ ยอดวิวของคลิปป้านิดกำลังขึ้นนะคะ มันขึ้นมาจาก สิบยี่สิบ แล้วป้านิด มันกำลังเป็น ห้าสิบแปดสิบ เมื่อมันมี ห้าสิบแปดสิบ มันก็จะไปเป็น ร้อย สองร้อย ในเร็วๆนี้นะคะ ป้านิดมาถูกทางแล้ว แค่ยอมรับตัวเองเนาะ คือช่องป้านิดเขาเคยดังและปัง มียอดวิวเป็นหมื่นมาแล้วนะคะ แล้วอยู่ๆมันก็ยอดตกไปเลย เป็นยอดวิว สิบยี่สิบ มาตั้งนานค่ะ สองสาม เดือน เดือนนี้มันค่อยๆขึ้นมาแล้วนะคะ ป้านิด ให้จำมันไว้อย่างเดียวว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คลิปเรากำลังขึ้น แล้วเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ ป้านิด เมื่อมันถึงร้อย มันก็ถึงสองร้อย เมื่อถึงสองร้อย มันก็ถึงห้าร้อย ไปดูนู่น ไป ไปดูยายโสกำลังปลื้มภูมิใจกับช่องตัวเอง แล้วก็ยินดีกับยายโสอีสานออนทัวร์มาก นั่นแหละค่ะ แล้วมันค่อยๆก้าวไป แล้ว รายได้เดือนละร้อยเหรียญ เดือนละสามร้อยเหรียญ เดือนละห้าร้อยเหรียญ แบบที่ทุกคนต้องการนะคะ มันเป็นไปได้ทุกคนทุกช่อง มันอยู่ที่ว่าระยะเวลา เราจะได้ตอนไหน ยายโสอยากได้ห้าร้อยเหรียญ ถ้ายายโสเอาวันนี้ที่วันพูดนะคะ เช็คเรตติ้งอยู่ตลอดเวลาว่าตลาดต้นไม้เขาดูเรื่องอะไรเป็นหลัก แล้วทำตามนั้น ไม่ต้องห่วง โสไม่ต้องรอถึงสองปี ปีเดียวโสก็ได้ห้าร้อยแล้ว แล้วอย่าลืมนะคะว่าคลิปต้นไม้อะมันทำง่ายกว่าคลิปมาดามบ้านนาสวีเดนเยอะ เพราะว่าวันน่ะไม่มีคอนเทนต์ มันเป็นเรื่องเล่าในชีวิตตัวเอง ถ้าวันอยากได้เงิน วันก็ต้องไปดูว่าคนดูน่ะอยากฟังเรื่องเล่าเรื่องอะไร แล้วก็ต้องคิดด้วยว่าเรื่องนั้นเราสะดวกใจที่จะเล่าไหม ถ้าเราไม่สะดวกใจที่จะเล่ามันเล่าไม่ได้จริงๆพี่น้อง แล้ววันก็ต้องทำใจค่ะว่า เออ ทำใจ ตอนนี้วันอยู่ในช่วงทำใจนะคะ วันไม่ ไม่ได้อยู่ในช่วงร้อนเงินอีกแล้ว ถ้าวันอยู่ในช่วงร้อนเงิน วันก็จะทำคลิปให้มันได้เงิน ตอนนี้วันอยู่ในช่วงทำใจ แล้วก็วันพอใจกับคนที่เขามาดูคลิปอยู่ทุกวัน คือ คือเดือนนี้ได้สี่ร้อยแน่ๆ เดือนหน้าได้สี่ร้อยแน่ๆทุกคน มาตรฐานช่องวันได้แบบนี้ ทำไมวันถึงกล้าพูด อุ้ย สี่ร้อยสำหรับพวกเราเยอะไหม สวัสดีค่ะป้าสุ เยอะไหม พอใจไหม ทุกคนพอใจแล้ว วันเองก็พอใจแล้วค่ะทุกคน แต่วันก็อยากได้มากกว่านี้ วันพอใจแล้ว แล้วเดี๋ยวมันขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนจำคำพูดวันไว้ตอน ตอนนี้ก็พอค่ะว่า ปีนี้วันทำช่อง YouTube มาเป็นปีที่สอง วันได้เดือนละสี่ร้อย ปีหน้าเดือนปีที่สาม วันต้องได้เดือนละห้าร้อยค่ะทุกคน คลิปปกติจะต้องได้เดือนละห้าร้อยเหรียญ และมันต้องได้แบบนั้น เพราะว่าเกณฑ์มาตรฐานมันอยู่แบบนั้น ตราบใดก็ตามที่มาดามบ้านนาสวีเดนยังออกอากาศคลิปได้ทุกวัน มันจะได้แบบนั้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ววันจะค่อยๆสอน ติวครั้งหน้าวันยังไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าหลังจากพรุ่งนี้วันทำงานยาวมากๆเลยค่ะ วันจะพูดเรื่องสถิตินะคะ แล้วก็กลุ่มที่กำลังเก็บเหรียญ วันแนะนำให้เข้าเรียนเรียนเรื่องสถิติ แล้ววันจะให้เข้าใจในแบบที่วันเข้าใจ แล้วทุกคนจะรู้ อย่างน้อยถึงแม้ว่าเราไม่ได้เงินแบบที่เราต้องการ แต่เราจะตอบตัวเองได้ว่ามันเป็นเพราะอะไรและเหตุผลคืออะไร สำหรับวันนี้หวังว่าเพิ่งกลับมาจากทะเลค่ะ ขอบคุณค่ะป้าสุ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆนะคะ สำหรับ นักเรียนในห้องเรียน ตอนนี้นะคะกลุ่ม นำคลิปและนำช่องให้เข้าสู่ระบบ จะเริ่มเริ่มต้นเริ่มเริ่มรู้เรื่องของการนำคลิปและนำช่องให้เข้าสู่ระบบแล้ว ให้ทุกคนกลับไปดูคำค้นหาของช่องตัวเองค่ะ ที่วันได้ดูแล้วก็คือช่องจิรวรรณชีวิตเรียบง่ายในประเทศนอร์เวย์นะคะ คำค้นหาเปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวทุกคนไปกดคำค้นหายอดนิยมแล้วแคปหน้าจอมาส่งวันนะคะ ทุกคนจะเห็นด้วยตาตัวเองค่ะว่าคำค้นหาช่องเรามันเปลี่ยนไปแล้ว จากคำอะไรก็ไม่รู้ที่เราเรียกว่าคำขยะขยะ ตอนนี้มันกลายเป็นคำที่มีประโยชน์ทั้งสิ้นแล้ว แคปหน้าจอมาส่งค่ะ ส่วนกลุ่ม เก็บเหรียญวันนี้วันส่งคลิปเรื่องรายได้พื้นฐานที่ทุกคนจะได้รับให้ทุกคนดูนะคะ ดูแล้ววิเคราะห์เดี๋ยวเราคุยกันต่อ ถึงแม้ว่าวันจะไม่ได้ไลฟ์สดตรงนี้ แต่นักเรียนสองกลุ่มในห้องติว เรายังคงเรียนกันอยู่ทุกวัน แล้วเราก็ยังคงมีการบ้านนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ วันขออ่านข้อความที่เป็นคำถามตอบคำถาม ถ้าไม่มีแล้ววันก็จะขอจบไลฟ์นี้นะคะ